ดเลย ขอเสียงคนหนีผัวมาเที่ยว บ่มีผัว บ่ย่านผัว อันใดกันแน่
ถ้าเริ่มสงสัยแล้วเด้หัวหน้าครับ
จ้า
ขออันไหนห้องอันนั้น
เออ
บ่มีผัวก็ห้องบ่ย่านผัวก็ห้อง
ยัง
สรุปแล้วมันมีผัวหรือบ่มีซะเนี่ย
มีผัวอยู่ห้องบ่มีผล
ย่านแมนอยู่
เว้าเลี้ยงผัวป๋าบ่ได้เอามื้อก็ได้
มันก็ธรรมดาล่ะแนวเฮามันคนผู้ดี
ที่สุด
ป๋ามื้อนี้แล้วมื้ออื่นก็หาผู้ใหม่ได้ทันทีครับ
บ่
ไม่อยากคือว่าซั่น
กลับมาเอาบักป๋ามื้อนี้ล่ะ เอาบัดนี้แล้วผู้ใดสิมาเอาอยู่นี่
สิปากันเฮ็ดหยังซะเนี่ย
หากันหาเลี้ยงกินเบียร์แซ่บๆ
เอาสัวผิดกันเพราะได้กินเบียร์
เออ มันมาผิดกันจักเทียเบียร์มันเบาหวาน
วางสั้นติ
เออ ใหม่พัชรีสวัสดีค่ะ 10 นิ้วใหม่พัชรี อุ้ยระวังไฟเด้อผู้บ่าวไอ้พระโอ้ยโอ้ยปอบมึงเอ้ย
ไฟสิดูดครับ
ไฟสิดูดหลานบ่มีผัว บ่ย่านผัว อันใดกันแน่
ถ้าเริ่มสงสัยแล้วเด้หัวหน้าครับ
จ้า
ขออันไหนห้องอันนั้น
เออ
บ่มีผัวก็ห้องบ่